สวัสดีค่ะสำหรับบ้านนี้เนี่ยก็จะมี ถวาย น้ำที่หิ้งพระประจำนะคะ ก็เราจะใช้เครื่องทำน้ำแร่ตัวนี้ค่ะ กรองน้ำแล้วก็ถวายน้ำแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็เปิด ตัวนี้ค่ะ หมุนขึ้นก็จะเป็นน้ำแร่ถ้าหมุนลงก็จะเป็นน้ำประปา นะคะ ฟ้า ก็จะถวายน้ำทุกวัน นะคะ ด้วย น้ำแร่ แล้วก็ดื่มน้ำทุกวันให้ได้อย่างน้อยวันละ3 ลิตรต่อวัน วิธีการคำนวณก็คือเราใช้น้ำหนักตัวคูณด้วย 33 หรือว่าคูณ 45 ไปเลยค่ะ ก็เท่ากับปริมาณที่เราควรจะดื่มน้ำต่อวัน เรียกว่ามีงานวิจัยเรื่องน้ำว่าดื่มน้ำต่อเนื่อง 3 เดือนวันละ 3 ลิตร สุขภาพดีขึ้นหน้าเด็กลง อยากให้ทุกคนสุขภาพดีด้วยการดื่มน้ำนะคะ สวัสดีค่ะ